ค่ะ ก็แต่ว่าทุกอย่างก็ปลอดภัยผ่านมาได้ด้วยดี ก็ให้พี่นิวเล่าดีกว่า
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราเราอยากจะให้
เอามามีฮัลโหล
ฮัลโหลใช่เอาไมค์ไว้ฮัลโหลใช่
มีฮัลโหล
ก็คือเราอยากจะเหมือนดูฤกษ์ไว้เป็นวันเสาร์
ค่ะ
ที่ ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำได้แล้ว แต่ว่าพอดีว่าเอ่อคืนนั้นเนี่ยเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองเมษาเริ่มปวดท้องขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นปลุกผมขึ้นมาแล้วปรากฏว่า ปวดท้องถี่ขึ้นเรื่อยๆเป็นสัญญาณของการที่จะคลอดธรรมชาติเอง แต่เราก็แปลกใจว่าเฮ้ยเราเคยผ่าคลอดมานี่เราก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่านักเอ่อปากมดลูกเนี่ยเปิดครบสิบเซนแล้ว
อืม สิบเซนแล้ว
หมอก็คือมาฉุกเฉินตอนนั้นแล้วก็เลยบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นต้องคลอดธรรมชาติแล้ว เราก็ตกใจกันมาก เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าผ่าคลอดมาเนี่ย ท้องต่อไปก็ต้องผ่าคลอดไม่ใช่เหรอแต่กลายเป็นว่าท้องเนี่ยเราต้องคลอดธรรมชาติ มันก็เลยเป็นแบบเหมือนค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในประเทศไทยสักเล็กน้อย แล้วก็รวมถึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะฉุกเฉินหน่อยครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณหมอที่ทำให้เนี่ยเก่งมากๆทำให้
เก่งมากเก่งมาก
ทุกอย่างก็ปลอดภัยดี แต่ว่าทุกอย่างฉุกเฉินจริงๆเพราะว่าไม่ได้เข้าห้องคลอดด้วยคลอดที่ห้องรอคลอดเลย ทุกอย่างเข็นมาตรงนั้น
ใช่
แล้วก็คลอดตรงนั้นเลยครับ
เห็นว่าตอนแรกแพนตั้งใจจะคลอดธรรมชาติสรุปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
คือ จริงๆตอนแรกท้องแรกอยากคลอดธรรมชาติแต่ว่า
ท้องแรกอะอยากคลอดธรรมชาติ แต่ว่าทิวทัศน์เนี่ยเขาตัวใหญ่เกินไปก็เลยกลายว่าต้องผ่าคลอด ท้องสองท้องสามก็ควรจะเป็นผ่าคลอดแต่กลายเป็นว่าท้องสองมากลับมาเป็นคลอดธรรมชาติ
ใช่
ก็ค่อนข้างจะแปลกดีเหมือนกันครับ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ดีต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ คุณพ่อคุณแม่ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการอะไรก็แต่เนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยสำคัญสุดเลยถ้าไปช้ากว่าเมื่อกี้เนี่ย
ได้
มีสิทธิ์ที่จะเป็นอันตรายถึงถึงถึงชีวิตได้ครับผม
ใช่
นาทีนั้นนะ
นี่ก็ก็ต้องตรวจเฝ้าตรวจระวังหน่อยครับ
นาทีนั้นเราเครียดกันไหมทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
ไม่เครียดครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะไปหาคุณหมอแล้วก็ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดนี้แล้วกันแต่ว่าพี่สาวเขาบอกว่าให้รีบไปหาคุณหมอดีกว่า
คือ คือ เหมือนจริงๆอ่ะต้องเล่าว่าตอนแรกอ่ะคือเรายังไม่ได้เครียด เพราะว่าเราอ่ะเหมือนมีอาการแต่เรายังไม่เคยคลอดธรรมชาติ เราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะแต่เขาอะบอกว่าเหมือนกับต้องมีอาการท้องแข็ง เจ็บท้องทุกๆแบบหนึ่งถึงสองนาที มีมูกเลือดมีน้ำคร่ำแตกอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกอ่ะเหมือนเราอ่ะปวดท้องเฉยๆแล้วท้องมันก็แข็งแต่ไม่ได้แบบทุกนาทีสองที เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะยังไม่ใช่เจ็บเตือนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าสักพักหนึ่งเวลาผ่านไปไม่นานอ่ะอาการทุกอย่างมันค่อยๆมาแล้วมันมาแบบ
มาเร็วมาก
เร็วมากอย่างเงี้ยอย่างบางคนเขาบอกว่ากว่าปากมดลูกจะเปิดบางคนใช้เวลาเป็นวันอะไรเงี้ยแต่ของเราคือไม่กี่ชั่วโมงอ่ะไปถึงโรงพยาบาลเปิดครบสิบเซนเงี้ยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกยังไม่ได้เครียดเพราะว่าเรารู้สึกว่าปวดท้องอ่ะพอตอนที่เราไปโรงพยาบาลเราก็นึกว่า เป็น process ปกติเดี๋ยวไปถึงคุณหมอคงมาแล้วก็ผ่าปกติอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงคุณหมอดันบอกว่าผ่าไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นผมเด็กแล้วจะออกมาแล้วอะไรเงี้ยเออ
ใช่ครับตอนคุณหมอมาถึงคือ ปากมดลูกจับผมแล้วโดนผมของน้องแล้วอะไรเงี้ยครับก็
เออเขาก็เลยบอกว่าต้องคลอดธรรมชาติแล้ว ตอนนั้นน่ะถึงได้เริ่มเครียด เพราะว่าเราอ่ะเคยได้ยินเรื่องมาอะไรเงี้ยว่าเออถ้าเกิดผ่าท้องแรกท้องสองท้องสามก็ควรจะผ่านะ มีโอกาสเสี่ยงที่แบบมดลูกจะแตกแผลจะปิดหรือเป็นอันตรายทั้งแม่ทั้งลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าณวินาทีณวินาทีณวินาทีนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเออต้องเชื่อใจคุณหมออะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอเขาก็มีการอธิบายว่า เพราะว่าลูกอ่ะลงมาแบบต่ำมากๆแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าณวินาทีนั้นต้องเลือกระหว่างการผ่า แล้วดึงเด็กย้อนขึ้นมากับต้องคลอดธรรมชาติซึ่งเสี่ยงเหมือนกันเนี่ยเขาแนะนำว่าคลอดธรรมชาติจะดีกว่า ก็เลยต้องเป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
แต่ว่าน้องน้องพอออกมาก็ทุกอย่างแข็งแรงดีใช่ไหมคะไม่มี
แข็งแรงปลอดภัยครับทุกอย่างปกติครับผม
แข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็จริงๆถือว่าคลอดค่อนข้างง่ายเบ่งประมาณสามที
ปกติมาก อืม
ก็ออกเลย แล้วก็ขอบคุณพี่นิวด้วยคือช่วยทุกอย่างเลยกลายเป็นเหมือนแบบบุรุษพยาบาลท่านหนึ่งเลยอ่ะเพราะแบบไม่ได้เข้าห้องคลอดจริงๆเหมือนอยู่ห้องเตรียมคลอดแล้วเขาต้องแบบเอา
ช่วยย้ายเตียง
เข้ามาช่วยย้ายเตียงช่วยแบบเปลี่ยนชุดทุกอย่างเออ
เข็นนู่นเข็นนี่เพราะหมอต้องเอาไฟเข้ามาเอาเอาตู้อบของเด็กเข้ามาในห้องนั้นเพื่อรักษาอุณหภูมิต้องแบบทำอะไรเยอะมากวันนั้นก็เป็นเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ทันได้ตื่นเต้นอะทุกอย่างมันฉุกเฉินหมดแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ดีครับ
ใช่ ค่ะ
กลายเป็นบุรุษพยาบาลบุรุษพยาบาลไปเลยคนหนึ่งท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งใช่ครับบุตรยานท่านหนึ่งใช่ครับ
ใช่
เป็นแล้วตอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะน้อง
ตอนนี้ครบประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
น้องประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ดีค่ะ แข็งแรงดีแล้วก็
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแล้วก็กินเก่งมากค่ะ ตอนนี้น้ำหนักเยอะมาก สี่โลห้าแล้วใช่เร็วมาก
สี่โลห้า เกินเกินเกณฑ์ไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ประมาณทิวทัศน์ก็เกินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเลี้ยงด้วยนมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเกินเกณฑ์ก็ไม่เป็นไรให้เขากินให้ให้อิ่มแล้วก็ให้มากสุดเท่าที่ทำได้เพราะนมแม่เป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากสำหรับทารกอยู่แล้วครับ
ค่ะ น้องแม่ ค่ะ
พี่ทิวทัศน์ช่วยเลี้ยงน้องไหมครับ
โอ้โห
โอ้ยช่วยมาก ช่วยไหม ทิว
ทุกวันครับหอมเช้าหอมเย็นเลี้ยงน้องใช่ไหมน้องอยู่ไหนน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรบอกบอกน้องชื่ออะไรบอกก่อนน้องชื่ออะไร
ช่วยไหม น้องชื่ออะไรน้องทิวชื่ออะไรหน้าอะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องฟ้าน้องน่านฟ้าครับก็
ฟ้า
หอมเช้าหอมเย็นหอมทั้งวันแบบอยากอุ้มน้องตลอดเวลาแล้วก็ต้องจัดให้เขานั่ง อ๋ออยากไปดูไปดูป๊อกโกเหรอเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูป๊อกโกเดี๋ยวพาไปดูป๊อกโกแบบนี้เลย
ไปไหน ไปไหม ไปไหมได้ไปก่อนไหม
ได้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 
นะฝากทิวทิวไปก่อนสักครู่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ
แล้วการเลี้ยงการเลี้ยงลูกชายกับลูกสาวอ้าว
ฝาก ลูกไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อมาง่วงใช่ไหม
ไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยวน่าจะเสร็จแล้วเนาะ
อ่ะไม่เป็นไร
เอาเป็นอย่างนี้
อ่ะ
หรือว่าไหวไหมครับไหวไหม
อุ้มไปให้ก็ได้
ได้อ๋อเดี๋ยวไม่มีมีมีคนมารับ
อุ้มไปให้ ปู่อยู่นี่ปู่อยู่นี่
ปู่มารับแล้ว
อ๋อคุณปู่มาแล้ว
ใช่ต้องต้อง
ปู่มาแล้ว
ช่วงนี้เป็นเวลานอนเขาเขาจะเริ่มแบบเริ่มง่วงแล้ว
เริ่มไอ้นี่ใช่ไหม
เริ่มหมดแรงปกตินอนประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยครับ ใช่ ครับ
อย่างเมษาต้องดูแลสุขภาพอะไรเป็นพิเศษไหมคะหลังจากนี้
โอเคค่ะ
หลังจากคลอด
ก็ดูแลปกตินะ
ดูแลปกติคือจริงๆถ้าถามส่วนตัวคือรู้สึกว่าคลอดธรรมชาติเนี่ยฟื้นตัวเร็วกว่าผ่าถ้าถามเรานะแต่ว่าถ้าเทียบกับคนที่คลอดธรรมชาติปกติกับของเราที่ฉุกเฉินอ่ะจริงๆก็มีปัญหาบางอย่างเหมือนกันที่เราอ่ะเจออะไรเงี้ยด้วยความที่น้องน่านฟ้าตัวค่อนข้างใหญ่คือออกมาเนี่ย
อืม
สามจุ ห้าห้าห้าคือจริงๆเขาบอกว่าเกินสามโลห้าจะไม่แนะนำให้คลอดธรรมชาติด้วยเพราะเด็กตัวใหญ่เราก็เลยมีการที่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรแชร์ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนที่คลอดออกมาใหม่ๆก็จะมีปัญหาเรื่องของการปัสสาวะอ่ามันก็ออกแบบไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของ
ครับ ใช้ใช้เวลาในเรื่องของเขาบอกว่า
ค่ะ
พอน้องตัวใหญ่แล้วไปชนกับเหมือนกับท่อปัสสาวะทำให้อักเสบแล้วมีแผลในนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลาฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลนานขึ้นด้วยเพิ่มขึ้นด้วยเพราะคุณหมออยากเฝ้าดูอาการให้ปลอดภัยที่สุดก่อนที่จะกลับบ้านแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาปกติแล้วใช่
อืม ใช่ ใช่ใช่ อืม ปกติแล้วใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีลูกชายลูกสาว ทั้งสองคนเลยเออ
ครบแล้วไหมครบแล้วไหมครับ
ครบแล้วไหม
การเลี้ยงการเลี้ยงเป็นยังไงบ้าง
ครบแล้วไหม
ครบทั้งสองเพศค่ะ
อ่าเขาก็ยังไม่มีการปิดโอ้ยังไปต่อได้อีก
ก็ครบทั้งสอง อยากไปต่ออีกได้ไหม
อ่า
ได้ไหม
คุณคุณคุณแม่อยากไปต่ออีกคุณแม่อยากไปต่ออีก
ปกติปกติบอกปกติมีแต่ส่วนทางปกติจะมีแบบคุณพ่ออยากไปคุณแม่จะพอแต่อันเนี้ยคือถ้าถามส่วนตัวคือตอนเนี้ยถามเราเราก็รู้สึกว่ายังอยากมีอีกอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามีลูกแล้วค่อนข้างแบบเติมเต็มชีวิตแล้วเราทั้งคู่ก็รู้สึกว่ามีความสุขในการเลี้ยงลูกสนุกในการเลี้ยงลูกแล้วก็แบบเห็นพัฒนาการของเขาเติบโตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเติมเต็มครอบครัวเราแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่าถ้าถามว่ามีสองคนนะคะก็ยังคิดว่าน่าจะไปต่อไหวอ่าแต่ว่าก็คุยคุยกันว่าเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงละกันแต่ว่ายังไม่ถือว่าปิดอู่
เออ สนุก อ่า
ไม่ใช่อยากมีกี่คน
หนูอยากมีไม่เกินสี่คน
สองถึงสี่
สองถึงสี่คือขั้นต่ำหนูอยากมีสองอ่ะอยากให้เขามีพี่น้องเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่ายิ่งมีเยอะมันก็ยิ่งแบบสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นคือสองคนถามว่าโอเคไหมบางคนก็บอกว่าครบเพศแล้วปิดอู่ได้เลยแต่เราก็ยังรู้สึกว่าลึกๆก็แบบยังอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
นี่ถ้าจะตั้งเป้าไว้หกคนที่ยังไม่ครึ่งทางเลยนะนิว
ไม่ไม่เคยตั้งเป้าหกครับผมไม่เคยตั้งหกครับ
น่าจะ
ไม่เขาบอกสี่
น่าจะไม่ได้
ไม่เคยตั้งสองถึงสี่สองถึงสี่สองถึงสี่
สองถึงสี่แต่แต่มี
อย่าเอาเลขหกมาเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าหูแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นจำเดี๋ยวภรรยาผมจำ
แต่นิวไหวไหมครับนิวไหวไหมครับ
อะไรนะ
ถ้าหกไม่ไหวครับผมบอกตรงนี้เลยแต่สองถึงสี่ได้ครับสองถึงสี่ได้ก็
ถ้าอยาก สี่ก็คือชายสองหญิงสองเลยไหม
ก็แล้วแต่ครับจริงๆเราเราเป็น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 ครอบครัวที่เอ่อลองธรรมชาติอย่างเดียว
ไม่รู้ ใช่
ไม่ไม่ได้ไปกำหนดเพศเขาอะไรเงี้ยว่าต้องไปทำหรือไปอะไรเราเราปล่อยเป็นตามธรรมชาติก็อยู่ที่ว่าคนต่อไปถ้ามีจะมาเป็นเพศชายผู้หญิงก็แล้วแต่แล้วแต่ครับผม
ถ้าเกิดท้องสี่มาแฝดล่ะคะ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ครับผม
ก็ปิดอู่ได้เลย
ก็ อ่ะ
อ่าโอเค
อ่าหรือว่า
จะได้จบเร็ว
ท้องท้องหน้าแฝดก็ไปดูได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สี่เลย
แต่คุณพ่อไหวใช่ไหมถ้าต้องมีจริง
ไหวครับไหวครับไหวก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยมาเนี่ยสองปีแล้วมีความสุขถามว่าเหนื่อยไหมมากครับแต่ว่าก็มีความสุขมากเช่นกัน
สองปี เออ
ตอนนี้ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายซีรีส์หรือละครมาหนึ่งปีกว่าๆแล้วเราเราเหมือนว่ามาอยู่กับน้องทิวทัศน์กับน้องน่านฟ้าล่าสุดเนี่ยมาปีกว่าๆสำหรับทิวทัศน์ก็รู้สึกว่าเราเรา
ใช่
เราอยากจะบอกพ่อแม่มือใหม่ทุกคนนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของของลูกเนี่ยไม่ใช่เงินไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
เวลาเวลาที่เรามีให้เขาไม่ว่า ไม่ว่าจะสอนอะไรหรือว่าทำอะไรก็แต่แค่เรามีเวลาอยู่กับเขาเราโตไปพร้อมๆกับเขาเขาจะเห็นว่าเราเป็นแบบอย่างพัฒนาการต่างๆเขาจะมาเร็วมากๆจากจากสิ่งที่เราเราเจอมาประสบการณ์ของเราที่เราเลี้ยงทิวทัศน์มาหนึ่งปีเต็มเนี่ยเรารู้เลยว่าเขามีเขามีพัฒนาการที่ดีมากๆแล้วก็เร็วมากๆเราอยู่กับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีมือถือไม่มีดังนั้นกลายเป็นว่าเขาโฟกัสกับเราเห็นเราเป็นตัวอย่างทำตามเราถามเราคุยกับเราแม้ว่าจะถามซ้ำๆทำอะไรก็แล้วแต่ทำไปครับมันพัฒนาการเขาและทำให้เขาได้ออกมาเนี่ยเป็นเป็นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับทารกคนหนึ่งสำหรับเด็กคนหนึ่งแล้วผมก็จะทำกับน่านฟ้าเช่นเดียวกันแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดที่ทำได้แล้วกันแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมารับงานแล้วครับก็จะแบ่งเวลาให้เต็มที่ครับผม
จ้างได้ติดต่อได้ค่ะติดต่อได้
แสดงว่าตอนนี้ ละครละครอะไรที่ติดต่อมาก็คือขอใช้เวลาอยู่กับ
ก็เริ่ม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 ดูแล้วครับ
อ๋อเริ่มกลับมารับ
กลับมาเตรียมกลับมารับตอนนี้กำลังเริ่มพิจารณาแล้วว่าจะจะจะรับเรื่องไหนบ้างอะไรก็มีติดต่อมาค่อนข้างหลายเรื่องเหมือนกันแต่เราก็อยากจะ ทำได้ทีละเรื่องแหละตอนนี้เพราะว่าเราต้องมีมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่เป็นคุณพ่ออย่างเต็มตัวด้วยก็ขอทีละเรื่องแล้วก็อยากจะเลือกเรื่องที่เราออกไปทำแล้วเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดก็อยากจะทำสองสองสิ่งที่เรารักให้ได้ดีที่สุดครับผม
เมษาโอเคใช่ไหมที่เขาแบ่งเวลากลับมาทำงานในวงการด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโอเคค่ะคือไม่เคยขอว่าแบบว่าเออต้องเลิกทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเองที่เป็นคนอยากใช้เวลาอยู่กับลูกด้วยดังนั้นอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออการที่ถ้าเขาอยากจะกลับไปรับงานในวงการเราไม่เคยห้ามเลยเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขของเขาและที่สำคัญก็คือเป็นกำลังทรัพย์ของครอบครัว เออ อย่างตอนนี้ก็คือโอเคเพราะว่าเราอะก็คือเหมือนลาคลอดอยู่ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแปะมือกันอย่างเงี้ยตอนนี้คือเราก็มาโฟกัสในการเลี้ยงลูกคนเล็กก็กะว่าจะให้นมแม่เนี่ยหนึ่งปีก็คืออยู่บ้านอยู่แล้วหนึ่งปีให้นมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูลูกอยู่แล้วแล้วก็ดูช่วยดูคนโตได้ดังนั้นก็แปะมือกันกลับไปทำงานได้อ่า
ให้นมร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เธอจะสงสารเมษามากเลยนาง
ครับ
ทำไมคะขย่งใช่ปะคะ
ยืนอย่างเงี้ย ตลอดเลย
เตี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่า เก่งแทน
แล้วสองข้างนี้นะคะต่อนะ